ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ กับผมนายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์นะครับ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการครับ ผมขออนุญาตกล่าวถึงกยศก่อนนะครับ ว่ากยศเรานะครับ เรามีกำเนิดเกิดขึ้นมาจากหลักการที่ว่าความยากจนจะไม่ใช่อุปสรรคของการเข้าถึงการศึกษา วันนี้ขอยืนยันนะครับว่าเด็กทุกคนในประเทศนี้ครับ ที่ขาดแคลนนะครับ สามารถกู้ยืมเงินได้ทุกคนครับ วันนี้นะครับเราเป็นกองทุนหมุนเวียน ในกองทุนหมุนเวียนทั้งหมดมีอยู่ 115 กองทุนนะครับ เราเป็นหนึ่งใน 13 กองทุนที่มีความพร้อมในการบริหารจัดการ ในปีที่ผ่านมานะครับ เราให้กู้เงินไปมากกว่า 30,000 กว่าล้านนะครับ ปีนี้เราเตรียมงบประมาณในการให้กู้ยืมเงินอีกประมาณ 33,000 ล้านบาทครับ อันแรกนะครับ ผมขอเรียนชี้แจงถึงการให้กู้ยืมเงิน เรื่องผู้ค้ำประกันครับ เรามีผู้ค้ำประกันที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้รวมกันแล้วประมาณ 85% เรามีญาติอยู่ประมาณ 14% ครับ วันนี้ผู้ค้ำประกันที่เป็นคุณครูนะครับ มีเพียง 1% นะครับ บุคคลภายนอก ถ้าดูตามสไลด์นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูปีงบประมาณของเราที่ผ่านมานะครับ เราได้รับเงินงบประมาณครั้งแรกนะครับ ในปี 2538 39 นะครับ เป็นเงินประมาณ 3,000 ล้านบาท เราได้รับเงินงบประมาณทุกปี เพื่อนำมาให้กับน้องๆกู้ยืมเงินเพื่อสร้างทุนมนุษย์นะครับ จนปี 2561 เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณอีกต่อไป เราเป็นกองทุนหมุนเวียนที่ใช้เงินหมุนเวียนที่ได้จากการให้กู้ยืมเงิน มาให้น้องๆรุ่นใหม่กู้ครับ ผลการชำระหนี้ของเรานะครับ เดิมเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว เรามีผลการรับชำระหนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าล้านบาท จนปีที่ผ่านมานะครับ เรามีการรับชำระหนี้อยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะให้กู้ยืมเงินได้โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณอีกต่อไปครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้จำกัดว่าใครจะเป็นผู้ค้ำประกัน ขอเพียงเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคนรู้จักหรือใครก็ได้ครับ สาเหตุที่มีการค้ำประกันเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา เราคิดว่าการมีผู้ค้ำประกันนะครับ จะทำให้เรามีหนี้เสียน้อยลงเพราะมีคนค้ำประกันมาก มีคนค้ำประกันมากอีกหนึ่งคน ปัจจุบันเรามีหนี้เสียมากกว่า 78,000 ล้านบาทนะครับ วันนี้อัตราดอกเบี้ยของเราอยู่ที่ 1% นะครับ ในขณะที่อัตราเบี้ยปรับเราคิดอยู่ที่ 7.5% ของอัตราที่ผิดนัดชำระหนี้ ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีการทบต้นทบดอก เราคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เฉพาะเงินต้นที่ผิดนัดชำระหนี้เท่านั้นนะครับ 7.5% ครับ และในช่วงโควิดนะครับ สถานการณ์นี้เราลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียง 0.5% จนถึงสิ้นปีนะครับ วันนี้เรามีหลักสูตรที่ให้กู้ยืมเงิน ที่น้องๆสามารถจะไปกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับผ่านสถานศึกษาทั่วประเทศซึ่งมีอยู่ประมาณ 4,000 แห่ง เรามีหลักสูตรอยู่ที่ประมาณ 7,000 หลักสูตรนะครับ เราพยายามจะบอกน้องๆว่าให้ไปเรียนในวิชาที่ เรียนจบแล้วมีงานทำ แต่หลักสูตรของเรามีประมาณ 7,000 หลักสูตรนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องๆหลายคนอาจจะเรียนหนังสือไม่เก่งนัก เขาก็เลือกเรียนในสาขาวิชาที่เขาคิดว่าจะเรียนได้ ใครๆก็อยากจะเรียนวิศวะ ใครๆก็อยากจะเรียนหมอเรียนแพทย์นะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้เรามีโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์เกิดขึ้น เราพยายามจะผลักดันน้องๆนะครับให้ไปเรียนในสาขาอาชีวะ ให้ไปเรียนใน สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ วันนี้เราพยายามจะผลักดันน้องๆให้ไปเรียนในกลุ่มวิชาที่ เป็นความต้องการของประเทศเราจริงๆ เช่นนะครับ ระบบราง ระบบพาณิชย์นาวีนะครับโลจิสติก การแพทย์ครบวงจร วันนี้เรามีโครงการพัฒนาทุนมนุษย์ขึ้นครับ ถ้าน้องๆที่เรียนในสาขานี้นะครับในระดับปริญญาตรี เราจะลดเงินต้นให้ 30% กู้เงิน 100,000 บาทนะครับ เรียนจบแล้วใช้คืนเพียง 70,000 บาท อัตราดอกเบี้ยจาก 1% นะครับเราลดให้เหลือ 0.5% ในขณะเดียวกันถ้าน้องๆเรียนในระดับอาชีวะนะครับ เราให้กู้ยืมเงินอัตราดอกเบี้ยคิดแค่ 0.5% และใช้คืนเพียงครึ่งเดียว เราพยายามจะผลักดันทุกวิถีทางนะครับให้น้องๆไปเรียนในสาขาวิชาที่เรียนแล้วจะไม่มีการตกงาน วันนี้โครงการนี้เราเริ่มต้นมา2 ปีแล้วนะครับก็มีน้องๆที่ให้ความสนใจไปเรียนมากขึ้นนะครับ วันนี้ กองทุนของเรานะครับเป็นกองทุนที่ให้โอกาส ปีหน้าเนี่ยนะครับเราเตรียมเงินกู้ไว้ให้แล้ว 37,000 ล้านบาท วันนี้มีผู้ยื่นกู้มาแล้วนะครับ 593,000 คน ขอยืนยันนะครับว่าทุกคนจะได้รับเงินกู้ เราให้กู้อยู่4ลักษณะครับ อย่างแรกคือคนที่ยากจน มีรายได้ไม่ครอบครัวไม่เกิน 360,000 บาท เราให้กู้ได้ทุกคน เรียนได้ทุกวิชานะครับ แต่ถ้าครอบครัวไหนมีรายได้เกิน 360,000 บาท แล้วไปเรียนในวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ อันนี้เช่นเรียนแพทย์วิศวะบัญชี อันนี้ถึงจะมีเงินก็เรียนได้เลยนะครับ ในปีหน้า เราจะให้กู้ยืมเงินในสาขาวิชาที่กองทุนต้องการดูแลเป็นพิเศษ เช่นนะครับ โบราณคดี ดนตรีไทย นาฏศิลป์ วิชาเหล่านี้จะไม่มีน้องๆสนใจเรียนนะครับเพราะว่าเป็นวิชาที่ไม่ได้สร้างรายได้มากนักในอนาคต แต่ประเทศของเราเป็นประเทศอารยะนะครับ เรามีวัฒนธรรมเรามีศิลปะ เราจำเป็นต้องดูแลรักษาไว้ และปีหน้าเราจำเป็นที่จะต้องให้เงินกู้ในอีกแบบหนึ่งคือระดับปริญญาโทครับ วันนี้เราไม่ได้ของงบประมาณแผ่นดินอีกแล้ว เมื่อให้กู้ไปแล้วเรามีความจำเป็นต้องนำกลับมาครับ ท่านประธานครับ วันนี้หนี้ที่ผิดนัดชำระหนี้อยู่ประมาณ 78,000 ล้านบาทนะครับ กองทุนเราตามหนี้อย่างอลุ่มอล่วยที่สุด เราบอกน้องๆเสมอนะครับว่า ถ้ามีมากก็คืนมาก มีน้อยก็ใช้น้อย ถ้าไม่มีเราเข้าใจนะครับ ไม่ต้องคืนเลย แต่คดีที่เราดำเนินคดีเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องดำเนินคดี เนื่องจากมันมีอายุความ ถ้ากองทุนปล่อยกู้ไปแล้วไม่มีการติดตาม ไม่มีการดำเนินคดี คดีจะขาดอายุความ และเราจะไม่มีเงินให้คนรุ่นต่อไป มาขอกู้ได้นะครับ ขออนุญาตดูตามภาพนะครับ เส้นทางเดินของหนี้ น้องๆกู้เงินได้ในชั้นม.4 ม.5 ม.6 ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 7 ปีเต็มนะครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว หลังจากนั้นเรียนจบแล้วจะมีช่วงปลอดหนี้อีก 2 ปีครับ ช่วงปลอดหนี้ก็ไม่ต้องชำระเงินคืน ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย หลังจากนั้นเราจะให้น้องๆผ่อนทั้งสิ้น 15 ปีเต็ม 15 ปีนะครับท่าน ถ้าน้องๆไม่ผ่อนถึงจุดหนึ่ง ก่อนที่อายุความจะขาด เราจำเป็นต้องดำเนินคดีครับ แต่ถ้าน้องๆดำเนินคดีแล้วไม่ต้องตกใจ ท่านประธานครับ ขอเพียงน้องๆมาที่ ศาลนะครับ มาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน เราให้เวลาผ่อนชำระอีก 9-15 ปีเต็มครับ หลังจากที่น้องๆผ่อนแล้วผ่อนอีก 9-15 ปีเต็ม ถ้าน้องๆไม่ชำระอีกนะครับ ก่อนที่จะหมดอายุความบังคับคดี 10 ปี เราจะบังคับคดีครับ แต่เราไม่ได้ไปตามไล่ยึดเพื่อหากำไรนะครับ เราทำเพื่อไม่ให้ขาดอายุความ ถ้าน้องๆท่านใดไม่มีทรัพย์ให้ยึดก็ไม่ต้องตกใจ เราก็ต้องตัดหนี้ศูนย์ต่อไป แต่ถ้าน้องๆมีทรัพย์ให้ยึดนะครับ เราให้เวลาผ่อนใหม่ ผ่อนอีก 6 ปี วันนี้น้องๆที่ผ่อนชำระหนี้กยศนะครับ รุ่นแรกๆ อายุอยู่ที่ประมาณ 47 ปีครับ วันนี้แต่ถ้าไม่มีการจ่ายเลยไม่มีอะไรเลย ท้ายที่สุดกยศจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ เราจำเป็นต้องขายทอดตลาดที่ดินนะครับ มีคำถามที่ว่าเราจะลดค่าใช้จ่ายในการฟ้องคดีได้อย่างไร วันนี้เราฟ้องคดีไปแล้วประมาณ 1 ล้านกว่าคดีนะครับ แต่ในอนาคตเราจะลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยการให้น้องๆมาปรับโครงสร้างหนี้ของเรา ให้โอกาสผ่อนมากขึ้น เราจะฟ้องคดีน้อยลงครับ วันนี้นะครับการเชื่อมโยงข้อมูลกยศเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีอำนาจตามกฎหมาย ในการขอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ครับ วันนี้เราสามารถที่จะขอข้อมูลจากกรมการปกครอง ไม่ว่าน้องๆจะอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้เราทราบที่อยู่หมด เราเชื่อมโยงข้อมูลกับหลายหน่วยงานนะครับ วันนี้เราสามารถจะขอข้อมูลจากกรมสรรพากร เราสามารถที่จะรู้ว่าน้องๆเสียภาษีเท่าไหร่ทำงานที่ไหนบ้าง เราสามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมที่ดินครับ เราสามารถพบว่าน้องๆมีที่ดินที่ไหนที่เราอยากจะติดตามบังคับคดีได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มาเพื่อประโยชน์ในการหักเงินเดือน น้องๆหลายคนเรียนจบแล้วไม่ชำระหนี้เราครับ กฎหมายใหม่ตามพรบปี 2560 ให้อำนาจกยศในการหักเงินเดือน การหักเงินเดือนนะครับ เราหักจำนวนไม่มาก เราหักตามข้อตกลงที่น้องๆเขาตกลงไว้กับเราครับ วันนี้ขั้นต่ำสุดที่เราหักอยู่ที่100 บาทต่อเดือน แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราหักเพียงเดือนละ10 บาทครับ คำถามว่าแล้วการชำระหนี้กยศชำระยากไหม ต้องเรียนว่าโดยเฉลี่ยนะครับเราให้กู้ไปแล้วประมาณ 600,000 ล้านบาท มีคนให้กู้ไปแล้วประมาณ6 ล้านคนนะครับ ถ้าดูตามตารางนะครับท่านจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วยอดเงินกู้จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท เราให้เวลาผ่อน15 ปีครับท่าน เราให้ผ่อนแบบเป็นขั้นบันได ปีแรกของการกู้ยืมเงินนะครับ กู้เงิน 100,000 บาท ปลอดดอกเบี้ยมาตั้งแต่เรียน7 ปีกับอีก2 ปีเป็นช่วงปลอดหนี้นะครับ9 ปีไม่ต้องเสียดอกเบี้ย พอเริ่มคิดอัตราดอกเบี้ยและมีการผ่อนชำระ กู้เงิน 100,000 บาทนะครับ ปีแรกจ่ายเพียง 1,500 บาทครับ ถ้าคิดเป็นเดือนแล้ว จ่ายเพียงเดือนละ125 บาท ถ้าคิดเป็นวัน ก็ตกวันละ5 บาทครับ ปีที่2อยู่ที่ประมาณ 3,400 กว่าบาท ปีที่3อยู่ที่ประมาณ 3,900 บาท ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ15 ปี จริงๆแล้วถ้าน้องๆสามารถที่จะ มีงานทำนะครับ มีวินัยทางการเงิน มีความรับผิดชอบ กองทุนก็เชื่อว่าการชำระเงินของกองทุนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่เราก็เข้าใจว่าหลายคนก็ไม่สามารถก้าวพ้นอุปสรรคของความยากจนไปได้ เราไม่เคยขัดข้องเลยครับถ้าคนจนก็ไม่ต้องชำระหนี้ให้เรา เราไม่เคยที่จะไปทำอะไรเราไม่เคยไปฟ้องล้มละลายน้องๆนะครับ วันนี้การติดต่อกยศ ในเรื่อง Big Data ทั้งหมดนะครับ หรือการติดต่อต่างๆวันนี้เรามีแอปของกยศครับ ขอแค่น้องๆที่กู้ยืมเงินเรานะครับ โหลดแอปของกยศ โหลดแล้วนะครับชื่อกยศ Connect ก็สามารถเช็คยอดหนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เรามีระบบไลน์เป็นบัญชีทางการนะครับมีน้องๆอีกประมาณ 600,000 คนที่อยู่ในห้องระบบไลน์ของเราไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์เข้ามานะครับสามารถที่จะ เช็คข้อมูลกับยอดหนี้ทางมือถือได้ติดต่อทางกยศกับทางมือถือได้นะครับ วันนี้นะครับกยศเรามั่นใจนะครับว่ากยศจะเป็นหลักประกันหนึ่งของทุกคนในประเทศนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ตกงานไม่ต้องกังวลใจ บอกได้เลยนะครับว่ามีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเงิน ในขณะเดียวกันน้องๆที่ถูกฟ้องดำเนินคดีไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจสามารถจะผ่อนชำระได้ทุกเรื่องเราสามารถดำเนินการได้ภายใต้กรอบของกฎหมายที่กยศดำเนินการอยู่ครับ ครับผมขออนุญาตเรียนชี้แจงตามประเด็นที่ได้มีหลายท่านซักถามมานะครับขอบคุณครับ
เชิญกรรมาธิการเกรียงศักดิ์ครับเชิญครับ